วันวิสาขบูชาเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นดอกผลสุขสะพรั่งเบ่งบานอีกวาระหนึ่ง เพราะปรารภเหตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้ประสูติได้ตรัสรู้และได้ปรินิพพาน เพราะฉะนั้นวันวิสาขบูชาจึงเป็นวันมหัศจรรย์และเป็นวันสำคัญของโลก ฉะนั้นชาวพุทธทั่วโลกจึงต่างก้มเศียรน้อมวันทาอภิวาทบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกิจกรรมต่างๆมากมาย ทั้งส่วนตนและก็ส่วนรวม เพราะฉะนั้นเมื่อรำลึกนึกถึงเหตุการณ์สำคัญอันเกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย จึงควรที่จะได้ตระหนักเรียนรู้ด้วยการตื่นรู้และก็เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะฉะนั้น รอยพระบาทยาตรานั้นจารึก ปลุกสำนึกคืนกลับจากหลับไหล ทรงชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขใจ เหตุไฉนใหญ่มัวเพลินไม่เดินตาม เพราะฉะนั้นถึงวาระโอกาสพิเศษอย่างนี้จึงให้รำลึกนึกถึง โดยเฉพาะก็คือพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มีพุทธคุณอันยิ่งใหญ่แผ่ไพศาล เปรียบเสมือนดอกบัวดอกหนึ่งที่เบ่งบานเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา และดอกบัวดอกนั้นก็เจริญเติบโตส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วพื้นปฐพี แม้ดอกบัวดอกนั้นจะแห้งเหี่ยวร่วงโรย หายดอกบัวไปแล้วแต่กลิ่นตลบอบอวนก็คือพุทธคุณทั้งหลายยังปรากฏชัดเจนแม้กระทั่งปัจจุบัน เพราะฉะนั้นโอกาสวาระอย่างนี้ให้ระลึกนึกถึงโดยเฉพาะเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น ที่อุบัติมาในโลกนี้แล้วทำแสงสว่างทำดวงตาให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลกและก็ไม่ใช่เฉพาะโลกของเราเท่านั้นเพราะพระองค์เป็นทั้งสัตถาเทวมนุษย์สานัง ก็คือเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยอะไรก็เกิดขึ้นด้วยพระบุญญาบารมีที่พระองค์สั่งสมอบรมมา นั่นก็คือพระองค์ทรงเป็นพระบรมโพธิสัตว์ผู้ถึงเปี่ยมเต็มพร้อมไปด้วยมีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อจะแจกและก็แบกความทุกข์ยากลำบากเพื่อผู้อื่นและบรรสุดท้ายพระองค์ก็หลับพระเนตรเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานและยังทิ้งพระธรรมคำสอนอันประเสริฐโดยเฉพาะหลักธรรมที่ว่าด้วยความไม่ประมาทให้พวกเราได้เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทถึงปัจจุบันนี้ อาจารย์นั้นหลักธรรมที่รำลึกนึกถึงเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องของอนุตตริยะหกประการ ซึ่งเป็นความยอดเยี่ยม หรือสิ่งที่ประเสริฐที่เกิดมีเพราะพระพุทธเจ้าเท่านั้นหากไม่มีพระพุทธเจ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ประการที่หนึ่งก็คือเรื่องของทัศนานุจริยะ ก็คือการได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐได้เห็นอะไรก็คือได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ปัจจุบันพระองค์จริงจะล่วงลับดับขันธ์เสด็จเข้าสู่ปรินิพพานแล้วแต่สิ่งที่ยังเป็นตัวแทนของพระองค์ยังปรากฏชัดเจนให้พวกเราได้เห็นได้ทัศนาอยู่ทุกกาลทุกสมัยก็คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์และยังมีพระเจ้าพระสงฆ์ผู้สืบทอดต่อยอดอายุพระพุทธศาสนาสืบเสาะทอดทั้งรูปร่างกายก็คือเครื่องนุ่งห่มต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ธงชัยของพระอรหันต์ยังปรากฏแพร่สะพัดไปทั่วทุกมุมโลก และพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ก็แผ่กระจายไปทั่วทั่วทุกมุมโลกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ปรากฏชัดเจนให้พวกเราได้รู้ได้เห็น เพราะฉะนั้นเมื่อได้เมื่อได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นสิ่งอันประเสริฐเป็นการเห็นครั้งยิ่งใหญ่ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเราก็จะไม่ได้เห็นสิ่งประเสริฐนี้ สืบเนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละจึงมีอนุตตรประการที่สองก็คือสวนานุตตริยะการได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐออกจากโอษฐ์ของพระพุทธองค์โดยตรงก็คือพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรและก็พระพระพระธรรมเทศนาในส่วนอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างหลายประการนับไม่ถ้วนทั่วประมวลแล้ว แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เพราะฉะนั้นเราได้รับฟังสิ่งที่ดีที่งามที่เป็นสัจธรรม ก็เพราะว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจึงได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐอย่างนี้โลกทั้งหลายจึงได้สดับเสียงพระธรรมรสแห่งพระธรรมกระจายกระจรไปทั่วทุกมุมโลกณปัจจุบันนี้ แล้วก็สืบต่อไปถึงประการที่สามลาภานุตตริยะเป็นลาภอันประเสริฐเป็นลาภที่มั่งคั่งพรั่งพร้อมสมบูรณ์เพราะเราได้สิ่งที่ไม่เคยได้ในโลกนี้ก็คือได้เป็นผู้รู้ได้เป็นผู้ตื่นได้เป็นผู้เบิกบานเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลาภอย่างนี้จึงเกิดมีแก่พวกเราเหล่าชาวโลกด้วยทั่วหน้า เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลาภอันประเสริฐอย่างนี้แล้ว เราจึงได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เป็นอนุตตริยะประการที่สี่ นั่นก็คือสิกขานุตตริยะ สิกขานุตตริยะก็คือไตรสิกขาเราได้ศึกษาเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาหรืออธิศีลอธิจิตอธิปัญญาก็เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นบุคคลสำคัญยิ่งในโลกเพราะทรงประกาศเรื่องของศีลการควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจาตนเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเก่าก่อน แล้วก็เรื่องของสมาธิ เรื่องของการบำเพ็ญจิตของตนให้ถึงที่สุดจนกระทั่งกลายเป็นวิมุตติหลุดพ้นไม่ยึดมั่นส่วนใดแม้แต่รูปร่างกายของตนเองไม่ต้องพูดจำเป็นจะต้องพูดถึงทรัพย์สินสลิงคารภายนอกเพราะฉะนั้นแม้แต่รูปร่างกายของตนเองก็ปล่อยปละละวางได้ในส่วนนี้เพราะเราได้ศึกษาเรื่องอธิจิตนี่แหละ และบรรสุดท้ายอธิปัญญาก็คือหลุดพ้นออกจากเครื่องผูกมัดทั้งปวงเพราะมีปัญญาตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นั่นคืออนุตตริยประการที่สี่ ส่วนประการที่ห้าก็คือปริยาจริยานุตตริยะ นั่นก็คือการได้บำรุงบำเรอได้อุปถัมภ์อุปถากพระพุทธศาสนา ชั่วนาตาปีตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดมาพวกเราทั้งหลายได้อุปถัมภ์ทั้งทางกายทั้งทางวาจาทั้งทางใจบำรุงดูแลพุทธศาสนาสืบทอดต่อยอดทั้งในรูปที่เป็น ศาสนวัตถุศาสนสถานและก็ทั้งในรูปที่เป็นศาสนทายาทเองและก็ยังได้ดำรงมั่นคงอยู่ในศาสนธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมีศาสนที่พิธีต่างๆประกอบเพื่อที่จะบำรุงรักษาพระพุทธศาสนามาทุกยุคทุกสมัย เพราะฉะนั้นเทศกาลวิสาขบูชาจึงมีพิธีกรรมต่างๆมากมายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและตัวตนแต่ละท่านแต่ละคนในส่วนนี้เพื่ออะไรเพื่อบำรุงเชิดชูบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวของตนเองแต่ละท่านแต่ละคน และประการสุดท้ายเมื่อพวกเราได้อนุตตริยะอื่นๆแล้วพอสมควรแล้วบั้นสุดท้ายก็คืออนุสตานุตตริยะ ได้ดำลึกนึกถึงบุคคลผู้พิเศษอย่างนี้โอกาสอย่างนี้หาได้ยากเหลือเกินที่เราจะรักษาชีวิตรอดปลอดภัยจนกระทั่งอยู่ได้มาถึงการแหล่งแห่งการรำลึกนึกถึงก็คือวิสาขบูชาก็คือบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจให้บูชาสุดอกสุดใจสุดเอื้อมของตนเองเพราะพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่พิเศษที่สุดยากยิ่งที่โลกธาตุนี้จะได้รองรับบุคคลเช่นนี้ พระองค์เกิดมาเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีแต่เปล่งเสียงประกาศธรรมเปล่งแสงแห่งพระธรรมคำสอนกระจรกระจายแม้กระทั่งปัจจุบันกลิ่นหอมตลบอบอวนรสพระธรรมนั้นยังซาบซ่าซ่านซาบซึ้งถึงจิตถึงใจของบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติตามอยู่ เพราะฉะนั้นอนุตตริยะหกประการนี้จะเกิดมีไม่ได้พระถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นในโลกนี้ เพราะฉะนั้นวันวิสาขบูชาจึงเป็นวันที่ทำการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงเพราะเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธองค์ประสูติจากพระครรภ์ของพระพุทธมารดาเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้กฎเกณฑ์กติกาของธรรมชาติรู้สัจจะที่แท้จริงจนถึงขั้นเรียกว่าอริยสัจเพราะอะไรเพราะการตรัสรู้ในข่าวครั้งนั้นและบรรสุดท้ายพระองค์เปล่งประกายรัศมีแห่งพระธรรมคำสอนกระจรกระจายไปทั่วชมพูทวีปเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีพอเหมาะสมได้การสมัยพระพุทธองค์พระชนแปดสิบพรรษาพระองค์ก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ก่อนจะปรินิพพานพระพุทธองค์ได้ยังยังได้ฝากปัจฉิมวาจาเป็นโอวาทครั้งสุดท้ายเป็นอนุสาสนีเตือนพวกเราเหล่าพุทธบริษัท ว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะขอทุกท่านจงมีชีวิตอยู่หรือจงบำเพ็ญประโยชน์ทั้งของตนของผู้อื่นด้วยความไม่ประมาทเพราะฉะนั้นพอถึงวาระโอกาสวันวิสาขบูชาอย่างนี้ชาวพุทธทั้งหลายอย่าได้พลาดโอกาสดีวินาทีทองเช่นนี้ ด้วยความเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทก็จะได้ไม่พลาดจากความดีทำความดีบูชาพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงประสงค์เพราะฉะนั้นทำความดีภายนอกทำความดีภายในทำคนทำความดีอยู่ผู้เดียวทำความดีอยู่กับหมู่กับคณะได้ทั้งนั้นเพราะความดีทำเวลาใดเป็นความดีเวลานั้นเพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราได้รำลึกนึกถึงสิ่งที่ดีที่งามเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์บทใดบทหนึ่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เข้ากับจริตนิสัยของตนเองนำสู่การดับทุกข์ได้ไม่โลภเกินไปไม่โกรธเกินไปไม่หลงเกินไปลดละวาศอกสิ่งเหล่านี้ลงและกระทั่งบรรสุดท้ายก็คือเหือดแห้งเหือดหายไปจากจิตจากใจเป็นผู้ที่ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก็จะเป็นสาวกผู้ประเสริฐและก็เป็นผู้ดำรงสืบทอดต่อยอดอายุพระพุทธศาสนาในช่วงเทศกาลวิสาขบูชาเช่นนี้จึงให้พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายได้รำลึกนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนำตนเองเข้าสู่พระคุณทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพุทธบริษัทผู้ทรงศาสตร์ทรงศีลทรงธรรมทรงวินัยและก็ทรงจิตใจที่ผ่องใสบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะกลายเป็นบุญเป็นกุศลมองไปข้างหน้ามีหวังมองกลับคืนหลังไม่มีสิ่งใดที่จะห่วงจะใยเพราะสุดหัวอกหัวใจได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติเท่าที่โอกาสเวลาและก็เข้าที่ชีวิตของตนเองจะทำได้จึงขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่ทุกท่านได้กระทำการบูชาพระพุทธเจ้าไปก่อนหน้านี้แล้วและกำลังทำอยู่และก็จะทำต่อไปขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ทุกท่านโดยทั่วหน้ากันด้วยเทอญ